ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งเป็น กิจกรรมลด ราคาเป็นกิจกรรม ร้านค้า แห่งความมืดนะท่านผู้ชมเป็นราคามืด ซึ่งวันนี้ผมจะมาซื้อของนะผมจะไปช้อปปิ้งนะเพราะว่าผมมีเพชรนะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งที่ผมจะมาซื้อเลยคือบัตร ผมจะเอาบัตร หมกเอาไว้สุ่มของ นะเนี่ยบัตรพวกเนี้ยแล้วก็ซื้อไปเลย เราจะไปสุ่มให้ดูเลยว่าจะได้ไหม นะแล้วก็ซื้อไป แล้วก็บัตร Evo ผมแลกดีเปล่าวะ เอา Evo ไปแหละเพราะว่าผมสุ่มรอบนั้นแล้วผมไม่ได้ ผมเคยสุ่มแล้วผมไม่ได้สุ่มไป20ใบ รอบนี้ผมก็จะเอาไปสุ่มอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบมือลั่นแล้วเกือบแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ อันนี้ ผมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวสลับไป บัตรอันนี้ผมเหมือนผมจะมีแล้วนะแล้วก็ส่งซื้ออันนี้ไป ได้อีก5ใบแล้วก็ อันนี้เอาดีเปล่าวะ ไม่เอาดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูนะเพชรผมเหลือ400 <laughs> เพชรจะหมดแล้วท่านผู้ชม อย่างแรกกระตู้นี้เลยผมไม่สุ่มไปเยอะละไม่ได้เลย ก็สุ่มไปเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยกับข้าว เจริญเด้อ โอ้โหท่านผู้ชมไม่ออกอะไรทั้งนั้น โอ้ อ้าวเฮ้ย
ทุย
อะไรวะ
บ้ากูนึกว่าเจ๊
เอ้ากดรอบเดียวเหรอวะ โอ้ไม่ได้กด10รอบเลยเนี่ย
แหมันจะหอมฉุย
จบแล้ว นั่นแหละมามึงมา มึงมา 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 มึงมามึงมาชุดนี้มึงมา เฮ้ยเฮ้ย ผมอยากได้มานานละเนี่ย ผมอยากได้มานานละสวยอันนี้สวยโอเคโอเคถือว่าโอเค เฮ้ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ได้อยู่แล้วแลกมาทำไมเนี่ย เฮ้ยชุดมึงออกมาเหอะกูไม่อยากแลก ชุด มึงออกมาเหอะ เฮ้ยจะออกมาทำไมเนี่ยมึงจะออกมาทำไมหมดละท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยผมอยากได้มานานแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ ไม่ของผู้หญิงนะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ดูว่ามันแลกได้ยัง เฮ้ยยังแลกไม่ได้อะเฮ้ยแลกอันนี้ดีกว่าของเซตหญิงเฮ้ย อันนี้มันเฟี้ยวเปล่าวะ เสื้อผู้หญิง เย้ มีเอฟเฟกต์ด้วยเอาดีป่าวะท่านผู้ชม ผมหมดเยอะแล้วนะไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่า ผมอยากได้นี่ แล้วก็อันไหนอีกวะ อันนี้ผมก็มีแล้ว ไม่ผมอยากได้อันเนี้ยเอ้ยกระเป๋า เอากระเป๋าดีกว่า โอเคในกระเป๋าล่าเลยยูเซียน เห็นเดียวแล้วก็ได้นี่ ผมไม่รู้จะแลกอะไรละก็ เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มอันนี้ก่อน ไป Evo ท่านผู้ชม เดิน Evo มาไม่สุ่มไม่ดูเลยมันจะได้ไหม <laughs> สุ่มไปหานี่แหละ ลูกแก้วไป9ลูก <laughs> มึงมา10ลูกแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงพิมพ์เขียวบอกสักอันเถอะ ดูดิ โอ้ เฮ้ยพิมพ์เขียว โอ้ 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 โอ้นั่นแหละสวยพี่สวยท่านผู้ชมไม่ได้เฮียเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ยังชอบเลยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย กระเป๋า กระเป๋าใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยไม่ใส่ไม่ใส่ แล้วก็ เอาเป็นอะไรดีว่า เพชรเหลือวะท่านผู้ชมเพชรผมเหลือ ไอ้กิจกรรมนี้มันเล่นยังไงวะ กดดิ <laughs> นี่เราก็จะทัวร์ไปทุกกิจกรรมนะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันเล่นไง เพชรไม่พอว่ะเฮ้ยเพชรผมไม่พออะครับทำไงวะ อะไรวะเฮ้ยมันทำไงวะ กดยิงบ่ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเปลืองเพชรเปล่าๆยิงเพชรไม่มีด้วย <laughs> เนี่ยอยากได้รองเท้ามันอะรองเท้ามันเท่ดี ไม่เราเอาอะไรวะเฮ้ยอันนี้ทางเงินว่ะ ตอนนี้ก็ได้ครบ100 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาแจกบัตร Garena คนดูนะใครที่มาดูคนแรกก็ได้ไปเลยนะบัตรนี้ซึ่งเป็น150 Garena นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ โอเคครับใครที่ได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมเลยครับผมจะได้รู้ว่า ใครเป็นคนได้ไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าจะเป็น คลิปเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวติดตามดูกันได้เลยนะ